สวัสดีค่ะ มีรถคลาสสิกสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถ benz สามร้อย อี ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เกียร์ออโต้ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ค่ะ คันนี้ได้ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถมาดีมากๆเลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำเงินนะคะพวงมาลัย power นะคะ เบาะหนังเป็นระบบปรับไฟฟ้ามี memory สองจุดนะคะ คู่หน้าเลยนะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มมากๆเลยค่ะ ราคาตั้งขายที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ เป็นรถคลาสสิกที่สภาพดีมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นขับดีนะคะ ทำไปเป็นแสนเลยนะคะ ใครได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ พร้อมใช้ทุกอย่างเลยค่ะ ยางก็ใหม่เบาะก็ใหม่นะคะ สภาพดีมากเลย แล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ รับประกันเลยนะคะ คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถคลาสสิกสภาพสวยๆนะคะ คันนี้เลยนะคะ รถสวย body สวยน่าใช้แอร์เย็นขับดีมากๆเลยค่ะ รถ benz สามร้อย อี ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เกียร์ออโต้ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ